ต้มข้าวใส่เนื้อปลาบึกเคยเห็นบ่พี่น้อง ส่วนใหญ่เขามีแต่เนื้อปลาดุก เนื้อปลากระพง เนื้อปลาอื่นๆ อันนี้เนื้อปลาบึก เครื่องพร้อม เครื่องพร้อม พริกไทย ข้าวต้ม กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว ผักหอมเปรย์ ผักขึ้นฉ่ายซอย ข้าวต้มกำลังต้ม พี่น้อง ขอเบิ่งเนื้อปลาบึกแหน่ พุ้นนะ ต้มข้าวใส่เนื้อปลาบึก เคยเห็นบ่พี่น้อง พุ้นนะ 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 อ้าว สิใส่ผักเลยเด้บาดนี้ โอ้ ใส่ผักลงไป ปิดแก๊สเลย ใส่ถ้วยเลยจ้า โอ้ เนื้อปลาล้วนๆ เนื้อปลาล้วนๆ เนื้อปลาบึกล้วนๆ ขอผักหลายๆ นะแม่ หอม แซ่บ เพิ่มความแซ่บ กระเทียมเจียวใหม่ๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บ่ได้ก็คือ บักพริกป่น บักพริกผง ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะ มาบาดกินข้าวนำกัน เนื้อปลาบึก ข้าวต้มปลาบึก